สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไฟลายหมดเลยใช่ไหม
แล้วใครอยู่แถวนั้นอ่ะ
ปองป่ายสุขุสุขคน
อ่ะแล้วทำอะไร
ตอนนี้จัดบล็อกครับ
เต้นอ่ะวันนี้เฉพาะวันนี้หายไป เฉพาะวันนี้หายไป
จัดบล็อกนะครับ
แล้วหนูมาห้าตรงนี้ให้เป็นห้ามา
เราจะจัดบล็อกแบบนี้เพื่อความ
แม่อันนี้พระเอกเต้น
นี่ให้ครบห้ายัง
เป๊ะปังนะครับวันไหนที่แบบว่า
ด้วยไงพระเอกเต้นไฟลายด้วย
มีคนลาป่วยลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจัดบล็อกจัดอะไร
หนึ่ง
อันนี้กี่คนอ่ะไฟลายก็ขยับขึ้นมาไฟลายเร็วเดี๋ยวงง
นะครับ
มาขยับขึ้นมา
พระเอกอยู่ไหนคะขึ้นมาสิ
พระเอกไหนอีกล่ะ
พระเอกเขาเต้นไฟลายแม่ อ๋อ เขา โอ้ย มาค่ะ แม่ให้เขาเต้นไปเถอะแม่ให้เขาเต้นไปเถอะหนูให้
อ่ะ อ๋อเหรออ่ะถ้างั้นเข้ามาเต้นเออขวัญได้เต้น
เออ
อุ้ยมันหย่อนแสง
ไหม ไม่ได้เต้นเนาะ
มันหย่อนแสง
แม่ให้เขาเต้นเถอะหนูจ่ายเงินลำบากแม่
อ่ะต่อไปเป็นอะไรวิวเหรอ
วิวผู้หญิง
วิวผู้หญิงแต่ว่าสื่อเพราะเป็นเส้นนั้นเหรอ เหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนเดิมนะหนึ่งสองสาม เหมือนเดิมนะ
อิงออนก็เป็นชะนีกุ๊กกู
อ่าใช่
เออ
ก็นา
ฝั่งนี้มีแค่สอง ฝั่งนู้นมีสองไหม สองเนาะฝั่งนู้นก็มีสองใช่ไหม สามสิวิว วิวไหม ไม่วิวมีใครถือบ้างฝั่งนั้นอ่ะ
อันนี้ทีมบี
วิวมีสองบล็อกมีสองบล็อก บล็อกแรกเดินลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็บล็อกสองเดินไปตรงกลาง
ไม่ขอคนถือทั้งหมด ชะนีใครถือแอควิวขึ้นมาหน่อย
ถ้าดีมีถือไหม
มีครับ
แม่
อ่ะถ้าดีขึ้นมาเดี๋ยวทำให้แป๊บเดียวเร็ว
เดี๋ยวเซตบีจะเสร็จละเหลือช่วงหลัง
ช่วงนี้ก็น้องๆก็ป่วยกันหลายคนอยู่นะครับแต่ว่า
ชะนีใครถือแอควิวขึ้นมาหน่อยเร็วถือป้ายน่ะสปอนเซอร์ขึ้นมาให้หน่อย
ก็จัดเราก็ต้องจัดบล็อกให้แบบว่า คนนี้ลาแล้วก็ หาคนมาแทนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับเฉพาะวันที่ลาครับ ออกงานมันก็มีแหน่เนาะพี่น้องมีป่วยมีหยังแหน่เนาะร่างกายคนเราจั่งซี้แหม แต่ว่าถ้าจะว่าใครไหวอะไรเงี้ยก็ขึ้นคอนเสิร์ตก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยลาช่วงเป็น
อ่าโอ้โหสีปาก เอามือออกเออ
อิหยังทาแต่ปากบ่นโอ้
ฟันเย็นไม่มี
มีแค่นี้เหรอผู้หญิงมีแค่นี้เหรอสามคนเหรอ
มีแค่นี้เหรอ
<laughs>
ต้นอยู่ลา
ต้องวาดปากกับปากวาดยากที่สุดแล้วมาวิธีโสบ
อ่ะ
เขียนแต่ปากบ่น
แล้วก็ที่ฝั่งละสามใช่ไหม คราวนี้ฝั่งละสามใช่ไหมอันนี้อยู่นี่ใช่ไหม คนที่สองจะไปไหนต่อ
อย่าไปทายไกลโพด
อยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหนนะ
เออสว่างอยู่ <laughs> ฝั่งหนึ่งมันมืดโพดพี่
นี่ไงบล็อกแรกก็ถามนี่ไงบล็อกแรก
ก็มอสเพิ่มไงวันนี้มอสจะเต้นใช่ไหม วิวได้เต้นไหมแล้วได้ถือบล็อกไหม
อันนี้จะเป็นแต่ทีม อะไร
ผมเคยเห็นแต่ท่ารีบที่หลัง
ไปยืน
<laughs> อิยุกิมันการสร้างตำนานเนาะ
อ่ะ บอสมอสตาม
มันทาลิปก่อนยังแต่งหน้า
มันท่ารีบก่อน
ทาปากมันต้องทีหลังเด้แต่นี่ทาปากก่อน <laughs> เฮ็ดดี
ที่ท่าปากก่อน
อ่ะในบล็อกสองยืน
ยูกิเฮ็ดดี
อ่ะบล็อกสองเดินสิ
เดิน
อ่ะ
อ่ะ อ่ะมาสิพี่ลุกก็เข้ามาสิ
ข้างบนมีอะไรไหม มีอะไรใครอยู่ตรงนั้นไหม
ไม่มีมันไม่มีอะไรตรงนั้น
ไม่มีหนูอยู่ที่เดิมไปเลย
ป้ายไม่ต้องลงมาเลยอยู่ที่เดิมชะนียืนอยู่เฉยๆเลย
เออ
จนกว่าเพลงจบเขาจะลงมาเอง แล้วก็เพลงจบสุดท้ายใช่ไหมเซตเอเขาจะยืนมาเถิบลงมาทีเนี้ย
ไปไหนอ่ะ ไปไหน นั่นอ่ะไปไหนแล้วมาอยู่นี่ล่ะ
เถิบเข้ามา
นี่คู่เธออีทัศน์
อ่ะแล้วบล็อกสุดท้าย
หนูออกไปอีกแสงมันไปอยู่นู่น
เวลาค่ะการทำงานเราก็
อ่ะบล็อกสุดท้าย
เข้าไปอีก
ต้องมีเป๊ะทุกวันนะครับจัดบล็อกจัดอะไรจัด blocking
หนูออกไป เออจำไว้นะ
อ่ะบล็อกสุดท้ายค่ะ ไป
ลูกไส้ก็เปิดช่องแล้วนะคะช่อง มานะใช่ไหม
บล็อกจบอ่ะ
ช่องอะไรนะช่องมานะเหรอ เอาแนะนำ
มานะลำเพลิน Official ครับอ๋อเพิ่นก็
โอ้ยเนาะ นัททิว ที่มีน้ำมันปลานะลูกกินไหม
เปิดไฟเขียวใส่ฮอเลยเดี๋ยว
ต่อช่องน้องแล้วนะครับ
ไอ้นี่เข้ามาอีกเขาอยู่
ไปติดตามให้แล้ว
เข้ามา
ชิดขนาดนี้มันจะออกไปนู่นทำไม
ผู้ติดตาม
ดูเพื่อนสิ
ดูคู่ตัวเองสิ
566 ท่านแล้วครับ
โอ้ยแป๊บเดียว500เดี๋ยวก็พันละ
ค่อยๆดูคู่ตัวเองว่าเขาอยู่นอกอยู่ใน
อ่ะบล็อกสุดท้ายทั้งสามสาวลงมาตรงนี้เพราะว่าเซตเอเขาจะยืนออกมาอีก
ใครถ่ายทีเนี้ยอาเหรอ
ก็ผมถ่าย
อันตรงนั้นนักร้อง
จะถ่ายใช่ไหม
ถ้าอามาให้อาถ่ายให้
ไม่ ให้นักร้องเอา
โอเค
ถ้าวันไหนที่อามาดูแลถ้าไปแสดง
ป้ายไปให้นักร้องถือแล้วหนูก็ร้องเลยสามคน
ใช่เชิญเพราะนักร้องมีสามคน
ใกล้ๆแถวจังหวัดกะอาจะมาดูแล
เจอาร์
เออ
กะอาจะมาถ่าย
อ่ะ
เพลงโอเค
วันนี้อาก็มาเนาะวันนี้พ่อก็มาพ่อไปเจอพ่อเธออยู่
โยมบาล
อ่ะโอเค
ตลาด
เอาเหรอ
พี่ไปนั่งรอเลยพี่นั่งรอตรงนั้นแป๊บเดียว
เออไปเจอกันอยู่ตลาด
โยมบาลผู้ชายมา
ผู้ชายถือพร้อมใครบ้างมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจัดการให้
ฝากช่องน้องมานะด้วยนะคะทุกคน น้องเปิดช่องแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ขออันนี้ก่อนอะไรนะ
น้ำมันแพงน้ำมันแพงพูดผิด
ไออะไรนะล่มอ่ะล่ม
ร่มน้ำมันแพงอ่ะใครถือร่มบ้างยืน
ยืนเข้าบล็อกล่มเลยบล็อกยืนบล็อกตรงไหนบล็อกตรงนั้นเลยยืนเลย
ฮิโนกิลงไปก่อนเออ ร่มสามอันเหรอฝั่งละสามใช่ไหม โอมารี่แบกร่มเลยเหรอลูก
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะลงมาลงมา
ลงมา
ปึ๊บปึ๊บ
มันเป็นแต่กินของไม่เพราะมันแบกห่มได้ดิ
ปึ๊บปึ๊บ
<laughs> ได้กินข้าวไหม้น้ำโมอยู่
อ่ะแล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อเสร็จแล้วไปไหนต่อ
อ่ะลงมา
ได้กินข้าวไหม้น้ำโมอยู่ว่าแบบ
ก็ลงมาใช่ไหมอ่ะลงมาแล้วไปไหนต่อ ไปปึ๊บอ่ะไปไหน
ลง
อ่ะแล้วก็ไป
ไป
เอาอะไรมาดิไปเอาอะไร
ก็รอออกลมไหม
ลงก็เสร็จแล้วก็ออกเลยแม่เสร็จแล้วออกเลย
เสร็จแล้วออกเลยมีอะไรเข้ามาอีกไหม
ไฟ
ไฟใครถือ
ใครถือไฟบ้างอ่ะ
เซตเดิมเลย
เซตเดิม
ถือจากไหนไปไหนเอาเร็วรีบรีบเดินรีบเดิน
ตามพระเอกเข้าไปพระเอกเขารู้เออ
เร็วเร็ว เออเรื่องเพราะพระเอกเขาเป๊ะ
เออ
แต่เรื่องเต้นโป๊ะ
เออ
อีฟิล์มทำอะไรถือไฟเหรอ
น่ะบูลลี่บูลลี่บูลลี่
อีฟิล์ม ถือไฟเหรอ
บูลลี่บูลลี่
เอาฝั่งละสี่เนาะอ่ะอะไรเดินมาเดิน
ดนตรีผู้สาว เดินค่ะใครคนแรก
ใครเขาเลยอ้าวเถียงกันแล้ว
ใครคนแรกคะมาค่ะ
เถียงกันแล้ว มาเดิน
อ่ะเดินมาค่ะ
บล็อกแรกไปบล็อกไหน
เธออย่าเถียงกันเพื่อฉันนี่เด้อ
ปึ๊บปึ๊บแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ยกขึ้นยกลงแล้วก็ยก
นี่ก็เป็นครูเอกับครูปอนะครับ
ยกขึ้นยกลงแค่นี้
ที่ต้องจัดการแต่ละวันเนาะ
ใช่ไหม
จัด
เอออุ้ยเดี๋ยวต้องเดิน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 
ต้องถาม นะเขายืนอยู่เตะ
เขาเป๊ะนะ เรื่องถือพ็อปนะ
ต้องให้เขานะเขาให้นะ
เรื่องถือพร้อมนี่เป๊ะนะเรื่องนี้โป๊ะเป็นศูนย์มาก
อ่ะ
อ่ะโอเค
โยมบาลเซตเต้นค่ะ
อ่ะเต้นไหนขึ้นบล็อกเร็วลูกเร็ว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 
ต้องผู้ชายผม โอ้มันเต้นออฟเนาะ
ยังไงก็ติดตามน้องนะครับน้องมานะนะครับเพราะว่า
ถ้าจะย้ายตัวแม่มันเต้นออฟไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลย
น้องก็บอกอยู่ว่าถ้าวันไหนอามาก็จะเป็นอาเป็นคนถ่าย ถ้าวันไหนงานใกล้ๆอาก็จะมาถ่ายนะครับ ถ้าสมมติว่า อาไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
โยมบาล
ก็จะเป็นน้องที่ถ่ายเองเนาะน้องก็ ถามว่าน้องเก่งเรื่องโซเชียลเรื่องอันจะเก่ง
ไม่มีปัญหาโอเคแค่นี้ไม่มีปัญหา
มีผู้หญิงตรงนั้นไหม
น้องก็บ่ทันได้เก่งบ่ทันได้หยังครับก็เดี๋ยว
มีผู้หญิงอยู่ตรงนั้น
ทำไปเดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวมันก็ชำนาญเองครับ
มีไหม
เพราะว่าน้องต้องแบบน้องก็บอกอยู่ว่าน้องก็บ่ค่อยได้บ่ได้เก่งพวกภาษาหลายพวกเทคโนโลยีจั่งซี้น้องก็บ่ค่อยได้เก่งน้องก็เลยแบบว่า
แล้วก็เซตนี้มีอะไรเดี่ยวอีกไหม มีอะไรเดี่ยวๆไหม
มอไซค์ห่างผู้ใดก็ได้ขึ้น
ค่อยค่อยเฮ็ดไปก็สิมีพวกพี่พี่แนะนำครับพวกพี่พี่พวกครูไก่พวกครูหยังจั่งซี้แนะนำน้อง
ยกมือ ฉากแรก
ในการเฮ็ดคลิปลงคลิปจั่งซี้แหมครับ
ฉากแรกใช่ไหม หนู
ก็สิมีครูไก่มีพี่พี่หลายคนอยู่ครับที่ต้อง
อ๋อเตรียมร้องเพลง
support น้องช่วยน้องครับ
ฉากแรกโอเค
เราก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ถ่ายน้องแล้วก็ติดตามน้อง
ขอบล็อกสุดท้ายลำเพลินหน่อยค่ะ ไปเร็ว
ก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อทั้งช่องน้องช่องก้าช่องทุกคนเลยครับที่แบบติดตามน้องติดตามแบบติดตาม
เดี๋ยว ขอลำเพลินก่อนแป๊บนึง
ทุกคนครับ
ขอบล็อกสุดท้ายลำเพลิน
อ่ะ
ทุกคนใน
ค่ะ
ผู้หญิงเตรียมตัวมาขึ้นเวที
วงเลยที่เป็น ยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวเพิ่งลงไปนะเซตดีเดี๋ยวแม่จะบอกอีกเพลงหนึ่งหอบฝันอยู่
พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณานะครับอย่าข้ามโฆษณาเด้อขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่
เจมอน อยู่ตรงนั้นละถูกแล้ว อ่ะ
ติดตามเข้ามาดูคลิปดูอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวก้าจะ
กิติพงษ์ขึ้นฝั่งนี้ มอส เดี๋ยวเด้อ ฝั่งนี้ทำไมอ๋อ
จัดบล็อกเสร็จก็จะพากันลงไปแต่งหน้าแล้วนะครับเนาะโอเคครับพี่น้องครับบ๊ายบาย
พัก ไปฝั่งเดิมไป ตอนบล็อกนี่คนเยอะเยอะนะแต่ตอน